หลายคนสอบถามเรื่องสมดุลของต้นไม้กันมาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เพื่ออธิบายให้เข้าใจนะครับ แบบของสมดุลของต้นไม้นะครับ จะมีอยู่หลายแบบนะครับ อย่างที่สำคัญที่นิยมมากๆก็คือแบบสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าหรือด้านเท่าก็ได้นะครับ แต่ขอให้กิ่งต่างๆ หรือทรงพุ่มที่เราทำเนี่ยอยู่ในบริเวณของสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่านะครับอย่างตกกระถางต้นนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องออกซ้ายไปเยอะให้มันเลยกระถางไปนะครับ แต่ขอให้สโคปเขาอะอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดของสมดุลแล้วก็มองออกไปเนี่ยจะเกิดความสวยงามนะครับ หรืออย่างต้นนี้นะครับ ถ้าเราทำนะครับ ก็พยายามทำให้อยู่ในสโคปของสามเหลี่ยมที่เราวาดไว้ในในในจินตนาการของเราเวลาเรามองต้นไม้นะครับ ให้เขาอยู่ในขอบของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าที่เราสร้างขึ้นนะครับ พอเขาอยู่แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เกิดสมดุลนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ชิดเป๊ะให้เป็นสามเหลี่ยมเป๊ะๆเลยนะครับ จะมีเหลื่อมได้หรือแหว่งได้นะครับ แต่ขอให้ทรงมุมต่างๆเนี่ยอยู่ในสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ซึ่งก็จะมีองค์ประกอบด้านล่างอีกนะครับ อย่างถ้ามีหินอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ควรจะจัดให้เหมาะสมกับต้นไม้นะครับ ควรจะมีตัวหินเล็กๆนะครับ ที่เป็นบริวารของหินอยู่ด้วยแบบนี้นะครับ ถ้าจัดเป็นสวนถาดอะไรพวกเนี้ยหินพวกนี้ก็จะสำคัญนะครับ ก็จะช่วยในการชูรูปร่างรูปทรงของต้นไม้เราเนี่ยให้สวยงามนะครับ เหมือนอย่างรูปนี้นะครับ ตัว อินโฟ ตัวนี้นะครับ หินด้านล่างนะครับ ก็จะกระจายอยู่ด้วยนะครับ ออกไป อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีการแตกพุ่มออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าเราวาดในใจก็จะเป็นสามเหลี่ยมได้เลยนะครับเพื่อนๆ เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าด้านไม่เท่าแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าด้านไม่เท่าที่เราจินตนาการไว้ในหัวนะครับ ว่าอยากให้เขาเอียงหรือ เอ็นไปทางไหนเยอะทางไหนมากอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ซึ่งก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าสองรูปหรือหนึ่งรูปซ้อนกันอยู่ข้างในก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเดียวสามเหลี่ยมเดียวนะครับ อาจจะมีสองยอดแล้วแต่ละยอดก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าที่ซ้อนกันอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้ก็จะทำให้เกิดสมดุลของต้นไม้นะครับ ที่เกิดขึ้นและเกิดความสวยงามครับเพื่อนๆ หรืออย่างต้นนี้นะครับ ถ้าเราทำนะครับ ก็ให้เขาอยู่ในสโคปของสามเหลี่ยมนะครับ ผมพยายามจะยกตัวอย่างหลายๆต้นนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจของหลักการของสมดุลนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ติดตามกันนิดนึงนะครับ ค่อยๆไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเรื่องของสมดุลเนี่ยก็อธิบายยากพอสมควรนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ อย่างถ้าเราเลี้ยงกิ่งไปนะครับ เราก็พยายาม จำกัดเขานะครับ สโคปกิ่งเขาให้อยู่ในระยะของสามเหลี่ยมนะครับ ที่เราวาดไว้ในหัวนะครับ ถ้าไม่หนีจากนี้นะครับ ก็จะทำให้ไม้เนี่ยเกิดความสวยงามและเกิดความสมดุลครับเพื่อนๆ จริงๆเป็นหลักการที่สำคัญมากเลยนะครับเพื่อนๆ และเป็นหลักการที่ง่ายมากๆนะครับ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีความสมส่วนมากๆเลย หรืออย่างต้นนี้นะครับ ถ้าตัวกิ่งเขาเอี้ยวนะครับ แล้วเขามีโคนที่ผ่ายออกมาทางซ้ายแบบนี้นะครับ การวางสมดุลนะนอกจากสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วนะครับ สมดุลอีกอย่างหนึ่งก็คือสมดุลของโคนและลำต้นนะครับ ก็ควรจะให้กิ่งเขาเนี่ยขยายออกมาด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดสมดุลเพราะว่าในธรรมชาติจริง ๆ แล้วนะครับ สมดุลเนี่ยก็จะเกิดจาก การ balance กิ่งซ้ายขวาของต้นไม้น้ำหนักของเขานะครับ พอเขาเอียงมาแบบไหนเนี่ยมันก็จะควรจะทำให้เกิด balance ของต้นด้วยนะครับ จะสังเกตว่ายอดก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของโคนด้านล่างประมาณนั้นนะครับ โดยประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดสมดุลของต้นไม้เกิดขึ้นนะครับ หลักการของสมดุลนั้นอาอาจจะอธิบายแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ แต่จะเป็นหลักการคร่าวๆ ให้เพื่อนๆได้ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆ อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะมีกิ่งด้านซ้ายนะครับที่ ค่อนข้างที่จะยาวกว่ากิ่งด้านขวา เพราะว่าอะไร เพราะว่าโคนเขานะออกมาทางด้านซ้าย หรือถ้าจะเป็นแบบตกกระถางนะครับ เพื่อนๆอ่านะครับมาดูแบบตกกระถางนะครับ แบบตกกระถางเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับเขาเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าหรือเปล่านะครับ ด้านบนอาจจะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ได้นะครับ แต่ว่าเห็นระยะโค้งด้านล่างไหมครับเพื่อนๆปลายเขาเนี่ยนะครับ จะยาวออกมายาวออกมาเกินนะครับ แล้วถ้าเราลากสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ จริงๆจะเป็นอีกทรงหนึ่งเรียกว่า ลักษณะของ ก้นหอยนะครับ ก้นหอยที่เดี๋ยวจะวาดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูนิดนึงนะครับ แต่ว่านะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดด้านไม่เท่าเนี่ยมาคุมเนี่ยจะไม่อยู่ แต่เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทำไมเกิดสมดุลหรือ balance ของต้นเกิดขึ้นได้ เห็นไหมฮะ ถ้าเราเอาต้นหอยมาคลุมนะครับ ก้นหอยมาคลุมเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าสมดุลเกิดได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับนะฮะดูทรงของเขาก่อนนะครับ ให้งงๆกันไปก่อนนะครับ เอ๊ะทำไมเหมือนจะมีสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเกิดแค่ด้านบนเองนะครับ หรือแทบจะไม่สามเหลี่ยมด้วยอาจจะพุ่มๆโค้งๆข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฉลยให้ดูตอนท้ายนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ แต่ต้นนี้นะครับก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ เก็บคำถามทิ้งไว้ก่อนนะครับ ต้นนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ อันนี้สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่านะครับ ลักษณะเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่นเหมือนปลายพู่กันที่ยื่นออกไปนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยให้ยาวหน่อยนะครับพอด้านซ้ายยาวหน่อยนะครับ พอลากด้านล่างฐานฐานสามเหลี่ยมมาเนี่ยแล้วตัดกับด้านบนแบบไหนนะครับอ่าเพื่อนๆ ถ้าเราคิดไว้นะครับ มันก็ไม่ควรที่จะให้แบบบานผายออกไปทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะไม่สวยใช่ไหมครับก็เอาด้านซ้ายให้ยาวหน่อย ด้านไม่เท่าด้านขวาเนี่ยให้สั้นหน่อยอย่างนี้นะครับ ก็จะเกิดสมดุลเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าโคนเขาเอียงไปทางด้านซ้าย แบบนี้นะครับเพื่อนๆ พยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจที่สุดนะครับ เกี่ยวกับสมดุลนะครับ เพราะว่าหลายๆคน inbox มานะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ สอบถามกันเรื่องการออกแบบทรงทำยังไงให้เกิดสมดุลนะฮะก็อธิบายให้ฟังแบบนี้ แล้วก็ทรงพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปจับกับหลักการกิ่ง หนึ่ง สอง สาม ได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นทรงที่สวยงามมีความสมดุลไม่ว่าจะเล่นทรงอะไร หรืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ทรงตกกระถางอ่าทรงตกกระถางนะครับ ถ้าอยู่ในกระถางสูงๆนะครับ ทรงแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดสมดุลได้ได้อย่างไรนะครับ เพื่อนๆอ่า ลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นเฉลยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ อย่างแรกนะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะฮะแล้วทำกิ่ง แล้วทำกิ่งให้กลายเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ อ่าสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่า ให้เกิดขึ้น อ่านะครับ แบบนี้นะครับก็จะเกิดสมดุลเกิดขึ้นของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆรอนิดนึงนะครับ อ่านะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเกิดขึ้นตรงยอดนะครับ ก็จะมีความสมดุลในแบบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เดี๋ยวจะมีทรงคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้เห็นนะครับว่าจะมีการออกแบบอีกลักษณะหนึ่งแต่แบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามาจับ ก็จะได้ทรงต้นแบบนี้ ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจเรื่องของ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้ว ถ้าพูดมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของก้นหอยนะครับเพื่อนๆรออีกนิดนึงนะครับนี่นะฮะถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าที่เกิดขึ้นนะจะทำให้เกิดทรงตกกระถางที่สวยงาม ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆน่าจะชินกับการมองภาพแล้วถ้าฟังผมมาถึงจุดนี้นะไปกันอย่างช้าๆนะครับ ไปกันอย่างช้าๆครับเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าตรงนี้นะครับต้องอาศัยการมองที่ชินตาแล้วก็ประสบการณ์การทำจริงด้วยนะครับเพื่อนๆ info เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจได้ส่วนหนึ่งแต่ว่านะครับการที่จะทำได้จริงๆ ต้องไปลงมือทำเอง แล้วจะพบกับปัญหาอุปสรรคระหว่างทางที่เราจะต้องแก้ไขตามแต่ลักษณะของต้นไม้ที่เกิดขึ้น เพื่อให้เข้า shape เข้าทรงอย่างที่เราต้องการที่สุดนะครับเพื่อนๆ อ่านะฮะ หลังจากเขาแตกกิ่งก้านแล้วเราก็ตัดเก็บแผลนะครับให้เรียบร้อย ก็เกิดกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ต่อให้ด้านซ้ายเพื่อนๆเห็นไหมเขาแหว่ง เพราะว่าเขามีต้นมีกระถางอะไร กันอยู่นะครับ แต่ขอให้ด้านขวาเนี่ยเขาอยู่ในสโคปของสามเหลี่ยมของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะฮะ หรือนะครับถ้าเป็นทรงต้นนี้สบายเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะเล่นทรงต้นแบบพู่กันปัดยาวๆหรืออะไรเงี้ยออกมาเนี่ยได้หมดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะถ้าเราจินตนาการถึงสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าไว้นะครับ ดัดไปยังไงให้อยู่ในสโคปนี้นะครับพอปลายสุดท้ายของการดัดกิ่งนะครับก็จะเกิดความสวยงามนะครับเกิดสมดุลนะครับของต้นไม้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอย่างที่ผมบอกต้องดูโคนรากด้วยนะครับว่าไปทางไหนนะครับสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความสมดุลของต้นไม้แต่ถ้าไม่ดูตัวโคนแล้วตัวลำต้นด้วยเนี่ย บางทีมันก็จะบิดผิดเพี้ยนไปนิดนึงมันจะดูไม่เข้าทรงไม่เข้าตาเอ๊ะทำไมต้นไม้ต้นนี้ดูมันแปลกๆนะครับให้สังเกตจากตรงนี้ก่อนนะครับจากที่ผมบอกไว้แบบนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อศิลปะเนี่ยมันก็จะต้องมีเชฟมีมาตรฐานของเขาเหมือนกันนะครับมีมีวิธีการคิดเหมือนกันนะฮะนี่นะครับถ้าเราเลี้ยงไปนะครับถ้าทำเป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่าเกิดขึ้นนะครับเวลาเราแตกกิ่งแตกอะไรเนี่ยเราพยายามคุมให้อยู่ ในพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับแบบนี้ครับก็จะทำให้เกิดความสวยงามนะครับด้านล่างก็ไม่จำเป็นต้องตรงเป็นสามเหลี่ยมฐานตรงๆนะครับเหมือนพีระมิดนะครับก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมเอียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ทำให้เกิดความสวยงามอ่ะโอเค มาถึงไคลแม็กซ์นะครับ อีกทรงหนึ่งครับนี่ฮะทรงก้นหอย ถ้าเราเอาทรงก้นหอยแบบนี้นะครับ มาจับ shape ปุ๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆทรงนี้นะครับจะได้สองทรงนะครับ ก็คือทรงตกกระถางลงไปด้านล่างแล้วฉีกไปทางซ้ายและอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นยอดก็คือยอดขึ้นไปด้านขวาเนี่ยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ทรงก้นหอยนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เข้ากับกฎสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเลย แต่ว่ามันจะเข้ากับกฎก้นหอยนะครับ แบบนี้ ถ้าเราเล่นทรงที่เอียงมาทางซ้ายแบบนี้นะครับ เราดัดกิ่งทุกกิ่งนะครับ ให้อยู่ในสโคปขอบของตัวก้นหอยให้มากที่สุด แต่จะสังเกตว่าก็จะมีปลายในบางส่วนที่เขาเลยออกไปจากก้นหอยนะครับ ได้บ้างนะ ก็ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหฟิกขนาดนั้นนะครับ แต่ให้อยู่ในบริเวณนั้น นะครับ เป็นส่วนใหญ่ก็จะทำให้เกิดสมดุล ขึ้นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกวิธีหนึ่งครับที่อาจจะ mix ระหว่างก้นหอยกับสามเหลี่ยมด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูคือเขา mix รูปทรงพวกนี้ได้นะครับ เรื่องของสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมก้นหอยสองก้นหอยก้นหอยกับสามเหลี่ยมแบบนี้ mix กันได้เลยนะครับ แล้วแต่จินตนาการแต่ถ้าเรามี ศาสตร์ของสมดุลแบบนี้อยู่ในหัวแล้วนะครับ การที่จะออกแบบต้นไม้อะไรเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ และเวลาเราไปมองต้นไม้เพื่อนๆลองมองดูว่าเขาเข้าเชฟแบบไหนนะครับ เราก็จะทำให้เรามองต้นไม้ออกว่าอ่าทำไมเขาถึงสวยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นหลักใจความใหญ่ๆ ใจความสำคัญของเขานะครับ ติดตามเพจเรื่อยๆครับ ก็จะมีองค์ความรู้แบบนี้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะเอามาบอกนะครับ หรือเพื่อนๆมีความรู้อะไรที่แบบต่างออกไป ผมยินดีรับฟังเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าศาสตร์ของบอนไซเนี่ยเป็นศาสตร์ที่กว้างขวางมากนะครับ มีหลายประเทศที่เล่นแล้วก็หลายแนวคิดนะครับ เทคนิคที่ทำให้ต้นงดงามนะครับ หรือถ้าผมผิดพลาดประการใดเนี่ยก็แนะนำกันได้เลยนะครับ มาดูทรงก้นหอยกันต่อนะครับ เนี่ยฮะถ้าเราแตกกิ่งนะครับ เราเลี้ยงไปเนี่ยเราพยายามให้กิ่งเขาเนี่ยอยู่ในสโคปของก้นหอยแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับ พยายามตัดพยายาม ย่นนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าได้ประโยชน์แน่นอน ผมอยากแบบไปช้าๆนะครับ ไม่อธิบายแบบเร็วมากๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้เข้าใจอาจจะรำคาญเสียงผมนิดนึงนะคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดตามกันได้นะครับ ทั้งในเพจฟ้าเพจแดง เพจดำนะครับ มีทุกช่องทางนะครับ ที่ไปติดตามผมได้เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้อุปกรณ์คุณภาพเนี่ยมีแทร็กไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูว่า แต่อย่างจะไปดูแบบสินค้าเนี่ยเอ๊ะราคาแพงไปหรือเปล่า ก็กดเข้าไปดูก่อนว่าเขาชื่ออะไรจะได้ไปหาร้านอื่นๆด้วย แต่บางอย่างเนี่ยถึงแม้จะแพงนะครับ ผมก็คัดสิ่งที่มีคุณภาพกว่านะครับ ดีกว่าของถูกนะเพื่อนๆนะ เอามาให้นะครับ นี่นะครับ ทรงก้นหอย ถ้าเอาก้นหอยออกนะครับ เราสามารถที่จะกระชับกิ่งนะครับ ให้เป็นทรงก้นหอยที่เล็กขึ้นยืดขึ้นได้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นตัวอย่างของ หลายๆแบบนะครับ ที่ทำให้เราออกแบบได้ ง่ายและสบายขึ้นนะครับ หรืออย่างทรงต้นต้นนี้นะครับ เพื่อนๆ จะเอาทรงไหนมาจับดีครับ เพื่อนๆต้องลองจินตนาการ ถ้าเพื่อนๆทำเป็นตอขึ้นมา หรือไปขุดตอมาหรือเลี้ยงจนได้แบบขนาดแล้วนะครับ เพื่อนๆจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจินตนาการได้เนี่ย เราจะจินตนาการถึงกระถางที่นำมาใส่ในอนาคตไว้ด้วยได้เลยนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะสามารถที่จะจินตนาการไว้ก่อนได้ ต้นไม้เราสามารถที่จะออกแบบให้เขาไปตามทางที่เราต้องการได้ นี่คือเสน่ห์ของบอนไซนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน แน่นอนครับ ทรงตอแบบนี้นะครับ มันหนียากครับเพื่อนๆ ต้องสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ แน่นอนฮะ ทรงต้นจะสวยงามมาก ซึ่งเป็นทรงคลาสสิกมาก แล้วบ้านเรานิยมเล่นมาก แล้วก็น่าจะเป็นคลาสสิกตลอดกาลด้วยนะฮะ แต่ว่าจะเป็นต้นธรรมชาติหรือกิ่งหนึ่ง สอง สาม หรือจะเป็นแบบไหนเนี่ย ขอให้อยู่ในสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเถอะนะครับ จะทำให้ต้นไม้ของทุกคนเนี่ยสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จำไว้ด้วยนะครับ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วต้องมีการตัดเขียงเพื่อให้กิ่งเนี่ยค่อยๆไล่จากใหญ่ไปเล็ก ทั้งกิ่งหลักกิ่งย่อยทั้งลำต้นนะครับ ถ้ามีการเขียงแล้วรอ ลำต้นหรือกิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยเราให้เขาขนาดเล็กกว่าฐานเดิมแล้วตัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แตกใหม่ตัดให้เล็กกว่าฐานเดิมไปเรื่อยจะทำให้เกิด จากผายใหญ่ไปเรียวได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เสริมไว้ให้นะครับอ่านะนี่นะครับทรงต้นสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีหลักคิดในใจเห็นไหมครับ ทุกคนน่าจะเริ่มจะมองออกแล้วนะครับ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ หรือระหว่างทางเนี่ยเห็นไหมฮะเราปรับทรงได้เราเห็นไหมครับอินโฟบางส่วนเนี่ยหลายๆต้นเนี่ยถ้าไม่พอใจเขาจะปรับทรงได้นะครับ อ่ะโอเค มาดูโคนคู่ทรงนี้นะครับ ทรงนี้ใกล้แล้วครับ อาจจะยกตัวอย่างที่มันซ้อนกัน นะครับ ระหว่างตัวสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากับก้นหอยนะครับ อย่างโคนคู่ทรงนี้ถ้ากิ่งขวาเนี่ยเราจะให้เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะดัดกิ่งไปในมุมที่เราวางแผนไว้ว่าจะไม่เท่าแบบไหนนะครับ แล้วนะครับ เราจะซ้อนด้วยก้นหอยอีก มุมซ้ายอีกมุมหนึ่งนะครับ กิ่งซ้ายนะครับ ลองดูนะครับว่ายังไงนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราซ้อนเนี่ยเราจะต้องดูสมมาตรด้วยนะครับว่าจะอยู่มุมไหนนะครับ เราลองเอาเอาก้นหอยเนี่ยมาคว่ำมาหงายมาตะแคงดูนะครับ ได้นะครับ แล้วก็เอาสามเหลี่ยมใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ พอแบบนี้ปุ๊บเราดัดทรงให้เข้าในโขบของสามเหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนก้นหอยเนี่ยลองให้ตัวซ้ายมือเนี่ยเขาอยู่ในสโคปของก้นหอยนะครับ ก็จะได้ความ balance สวยงามอย่าง อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ หรือจะทำเป็นสามเหลี่ยมสองอันก็ได้นะครับ ต้นสูงเป็นสามเหลี่ยมอันนึงเป็นสามเหลี่ยมใหญ่อีกข้างล่างเป็นสามเหลี่ยมเล็กนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบก้นหอยแบบนี้นะครับ จะทำให้เกิดมิติอีกมิติหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเริ่มมองออกและประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าเข้าใจเรื่องของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วก็ก้นหอยนะครับ อันนี้ นะครับเพื่อนๆครับลองจินตนาการดูสิครับ ว่า จะทำเหมือนที่ผมจินตนาการหรือเปล่านะครับ ลองดูนะฮะถ้าเรามีทรงต้นแบบนี้นะครับ อ่ะมาฝึกไปด้วยกันครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับ ลองดูนะครับ นะถ้ามีกิ่งเราทำออกไปนะครับนะนะครับ ลองฝึกดูนะครับง่ายๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะจินตนาการว่าเป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่านั่นแหละนะครับอ่านะอันนี้นะครับถ้าจะทำแบบสมมาตรหน่อยนะครับ เป็นทรงต้นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ดัดกิ่งหนึ่ง สอง สามนะ ถ้าออกมาปุ๊บเราดัดไปเลย แล้วเราเขียงไปเรื่อยๆ ให้เขา จากใหญ่ไปเล็กนะครับ พวกกิ่งต่างๆนะครับ แล้วนะครับให้เขาอยู่ในสโคปของสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ อ่านะครับ มีหลักนี้อยู่ในใจครับเพื่อนๆ รับรองว่านะครับบอนไซของเพื่อนนะครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆที่เล่นใหม่ด้วยนะครับ ถ้ารู้หลักการนี้นะครับบอนไซของเพื่อนจะมีทรงที่สวยงามนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับ RakBonsai ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ